สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็มารีวิว Honda Msx นะครับ ตัวเก่านะครับ ของน้องบิววรการนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เป็นรถสีดำนะครับ สีดำแต่งอะไหล่แดงนิดนึง ก็มีทองบ้าง ก็เป็นรถสีดำล้อแม็กทองมาแต่ศูนย์เลย เริ่มแรกเรามาดูชุดบนเลยนะครับ ชุดบนก็จะเป็น กระจกทรง CRG กระจกปลายแฮนด์ทรง CRG นะครับ การ์ดแฮนด์สีแดง การ์ดแฮนด์เป็นสีแดง น็อตจะใช้เป็นน็อตทองนะครับ น็อตเลสสีทอง เอาง่ายเกือบครบแล้วเหลือตัวนี้ แฮนด์แดก V1 เนาะใช่ไหม
นี่เนี่ย
แฮนด์แดก V1 นะครับ สีดำ อันนี้สวิตช์อะไรเนี่ย
เป็น LED ไงเดี๋ยว
โอ้สวิตช์ LED
แก ซื้อให้อ่ะ
นี่ด้านหน้านะครับ
มีไฟหรี่
โอเค
อ๋อ
อ๋อ คือตัวนี้เป็นตัวเปิดสวิตช์
ใช่
ประมาณนี้นะครับ ชิวหน้าเท่าไหร่นะ
ชิวหน้าเหรอ400 450
ชิวหน้านี่450 บาทนะครับ
แล้วก็พ่นด้วย
แต่ว่ามือเบรกมือคลัตช์เนี่ย คายาม่านะครับ ของคายาม่า เป็นตอนแรกเป็นสีทอง แต่ว่าสีซีดแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ตัวปรับจะเป็นสีแดงนะครับ ของคายาม่า ต่อมามาดูชุดข้างนะครับ ชุดข้างเป็นของอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิพี่ไม้
เท่าไหร่ล่ะ
เออ1,890
1,890นะครับ น็อตแข้งเป็นสีทองนะครับ นอกนั้นก็ ยังไงล่ะ โอ้ยางแตกด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เบาะเป็น เบาะอะไรวะเนี่ย
บอกสองตอนไง
เบาะสองตอนเหรอ ทำสีเหมือนธงชาติอิตาลีนะครับ โอเค เบาะสองตอนนะครับ เหมือน CB 650เลย ข้างหลังก็เดิมหมดเลย อันนี้ก็เป็นหุ้ม เคปล่า 6D หรือเปล่าเนี่ย
6D
6D ใช่ไหม
เป็นแผ่นเฉยๆ
โอเค
ขโมยรถมาซ้ำอยู่
โอเคครับ แล้วก็กันดีดนี่เป็นของฟรีนะครับ น้องบอกมา ของฟรีได้มาจากรุ่นพี่อีกทีหนึ่ง
เฮ้ยของไอ้แพทริก
แพทริกเหรอ
แพทริก
อ๋อ โอเค โอเค นับแข้งเครื่องนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง บังโคลนหน้า โอเคนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับทุกคนนะครับ ที่ขับ MSX นะครับ ถ้าชอบสีดำแต่งโทน ตัดทองนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ